สวัสดีครับอัสสลามุอะลัยกุมพบกับรายการพากินพาฟินและผมแม็กอิสราเอลหมัดป้องตัวเรดอาร์อาร์จะได้ครับ วันนี้พามากินอาหารที่ร้านเนื้อนำฮาลาลย่านถนนอิสรภาพ ก็ติดกับโรงพยาบาลธนบุรีเลยนะครับในซอยโรงพยาบาลธนบุรี หิวแล้วใช่ไหมไปกันเลย สำหรับการเดินทางมาที่ร้านเนื้อนำฮาลาลก็ไม่ยากเลยนะครับ สามารถที่จะปักหมุดใน Google Map ได้เลยและให้ GPS นำทางมา หรือจะเป็นคร่าวๆคือซอยนี้จะเป็นซอยอิสรภาพ 14 นะครับโดยที่ส่วนหนึ่งจะเป็นของกองทัพเรือครับ มีสโมสรมีอะไรมีร้านอาหารก็ ฝั่งเดียวกับร้านเนี่ยก็จะเป็นโรงพยาบาลธนบุรีนะครับก็ติดกันเลยเนี่ยเป็นโรงพยาบาลธนบุรีอาคารจอดรถแล้วก็มีอาคารสร้างใหม่ของโรงพยาบาลกันครับ สังเกตนะครับ ออกมาเนี่ยเห็นปูสีแดง ปูสีแดงปุ๊บ เดี๋ยวเข้าจอดได้เลยนะครับ ในนั้นจะเป็นร้านอาหารสองสามร้านเองนะครับ แต่ว่าสามารถเข้าไปจอดข้างในได้ครับ ก็ มาครั้งแรกผมก็ไม่รู้เรื่องเช็คอยู่เหมือนกัน
พากินพาฟินวันนี้พามากินอาหารที่ร้านเนื้อนำฮาลาลย่านถนนอิสรภาพใกล้โรงพยาบาลธนบุรีนะครับมาดูกันว่าสั่งอะไรกันบ้างนี่เลยครับภูมิใจนำเสนอเมนูข้าวผัดมันเนื้อเนื้อย่างจิ้มแจ่วเรียกรวมไปเลยว่าข้าวผัดมันเนื้อย่างจิ้มแจ่วนะครับ เนื้อชิ้น หนาๆนะครับย่างมาสุกกำลังดีมีเดียมมีเดียมนะครับกับกินอย่างน้ำจิ้มแจ่วข้าวผัดมันเนื้อหอมๆนะครับถัดไปข้าวกะเพราเนื้อโคขุนคลั่งไข่ข้นนะครับโอ้โหดูดี นะใส่ไข่ข้นมานะครับ ก็เป็นเนื้อสับนะครับมันพริกจัดจ้านเลยสีสันนะครับแล้วก็สุดท้ายจะเป็นข้าว ไข่ข้น กุ้งผงผัดผงกะหรี่นะครับ ประมาณนี้ ดูดีนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกัน จากเผ็ดน้อยไปหาเผ็ดมากดู สำหรับข้าวนะครับนี่ก็ผัดมาแบบแห้งๆนะครับมีความเป็นมันๆนะครับหอมๆนะครับแล้วก็ใส่ ต้นหอมซอยกับกระเทียมเจียวมาโรยหน้ามาให้มันแบบมี texture สัมผัสที่มันดีมากขึ้นนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ดีเลยอ่ะมากินเนื้อบ้าง เนื้อ ชิ้นใหญ่ๆนะครับนุ่มๆซาไหม ชิ้นใหญ่แต่ไม่เหนียวนะครับลอง จิ้มน้ำจิ้มดูบ้าง เนื้อจริงๆก็มีรสชาติอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าอยากให้มันจัดจ้านมากขึ้น เปรี้ยวหวานนะครับก็สามารถจิ้มจิ้มแจ่วได้ ถัดไปเรากินนี้ มาดูข้าวไข่ข้นกุ้งบ้างนะครับ กินข้าวกับไข่ก่อนข้าวกับไข่ สมาประมาณนี้ ไข่ข้นแบบนิ่มนุ่มละมุน ดูผงกะหรี่บ้างนะครับ ก็วันนี้ก็มีไข่มาด้วยเนาะวันนี้กินไข่เยอะเลยนะครับ สลาม ก็มีเผ็ดนิดหน่อยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเด็กก็ อยากกินก็ต้องบอกทางร้านว่ามาเอาไม่เผ็ดนะครับ กุ้งก็ตัวโตใช้ได้นะครับ ไม่ได้แกะมานะครับต้องแกะเองไม่เป็นไร ไม่ได้แกะหัว กุ้งสดเนื้อหวานเด้งนะครับดีเลย ถัดไปนี่ครับกะเพราโคขุน ก็ไม่ได้เผ็ดมากนะครับ แม้ว่าชื่อจะดูน่ากลัวก็ตามแต่ก็ยังกินไม่เผ็ด เวลากินไข่ข้นมันทำให้เราเผ็ดน้อยลงด้วยนะครับแล้วก็มีชา แก้เผ็ดนะครับร้านกาแฟอยู่ใกล้ๆนะครับเป็นฮาลาลเหมือนกันก็มาช่วยกันสนับสนุนนะครับ เดี๋ยวเรามาจัดการหาคนนี้ก่อนเดี๋ยวมาคุยกันต่อครับ ครับก็เคลียร์เกลี้ยงเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยว3จานนี้จุกเลยทีเดียวบอกเลยนะครับ จุดเด่นเขาคือเขาใช้ ข้าวหอมมะลิใหม่พูดถึงตัวนี้ก่อนจะไหมข้าวผัดมันเนื้อ เวลาเรากินเนื้อย่างเรามักจะ นึกถึง ข้าวเหนียวเนื้อย่างใช่ไหมฮะในการที่เราข้าวสวย มาผัดมันเนื้อเนี่ยแล้วเราก็ทำให้ เวลาเรากินรู้สึกเหมือนมีความคล้ายข้าวเหนียวเนี่ยมันจะแบบเขาเรียกว่าความเข้ากัน ข้าวเหนียวเนื้อย่างนะแต่มันเป็นข้าวสวย ที่ผัดกับมันเนื้อกินกับเนื้อย่างนะมันก็เป็นแล้ว ข้าวสวยที่ มีความเหนียวเนี่ยเวลาเรากินแล้วมันจะอิ่มง่ายเพราะว่าให้ก็เยอะด้วยแล้วก็กินแล้วอิ่มด้วยอิ่มง่ายด้วยสิ่งนี้ถ้าจะ90 บาทที่หนึ่งใบแดงมีทอนครับราคาเขาส่วนใหญ่หนึ่งใบแดงมีทอนหมดก็คือ100 เดียวอิ่มอิ่มยาวครับ มาที่จานของกุ้งนะครับอันนี้ก็เหมือนกันใช้ข้าวหอมมะลิใหม่ ก็ รสชาติเรียกกลมกล่อมแหละมีหวานเค็มแล้วก็มีเผ็ดนะครับถ้าใครไม่กินเผ็ดก็ต้องแจ้งนิดนึงนะครับแต่ว่ามันเวลามีเผ็ดนิดๆเนี่ยมองว่ามันทำให้แบบว่า มันชูรสชาติ ให้เรารู้สึกมันต่อมรับรสเราเปิดมากขึ้นเราก็กินได้อร่อยมากขึ้นอะไรแบบนี้กินรับรู้รสได้มากขึ้น ก็ทั้งไข่ข้นด้วยแล้วก็มีไข่เข้ามาในผัดผงกะหรี่ด้วยก็โอเคดีเลยนะครับถัดไปกะเพราก็ บอกโคขุนคลั่งเนาะ เราก็กังวลว่าจะเผ็ดหรือเปล่าแต่ว่าโอเคเขาก็ทำมาได้กลมกล่อมนะครับมี หวานด้วยครับคือผมนี่ชอบกินกะเพราหวานอยู่แล้วอะกินแล้วมันก็โดนถูกใจอะไรเงี้ยแล้วก็เนื้อสับก็ทำมาได้ดีนะครับไม่มีความเหนียวก็คือสับละเอียดแล้วก็มีความมันเนาะอย่างนี้ด้วย ไข่ข้นก็มีความเข้ากันนะ ไข่ฟูไข่หรือเปล่าเลยเขาก็ไข่ข้นเพราะว่ามันมีความนิ่ม ไข่ดาวก็เข้ากันอีกแบบหนึ่งแต่ไข่ข้นก็เข้ากันอีกแบบหนึ่งแล้วก็มี เครื่องดื่มดับความเผ็ดนะครับของร้านนะครับ ก็เมนูที่นี่ก็มีหลากหลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรดีอาหารสตรีทฟู้ดตามสั่งอัปเกรดไหมเพราะว่าเขาใช้วัตถุดิบดีนะครับคุณภาพดีแล้วก็ เหมือนถึงแม้จะเป็นร้านสตรีทฟู้ดนะครับไม่ได้มีห้องแอร์ก็ หนึ่งใบแดงมีทอนเราได้กิน ของดีมีคุณภาพในราคาที่เข้าถึงได้ง่าย ก็อย่าลืมก็แวะมาอุดหนุนกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเรามาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งสำหรับทุกช่องทางที่เราฝากกัน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวอำลาไปก่อนขอบคุณครับสลามอะลัยกุม